สวัสดีครับสมาชิก Facebook ที่อยากจะลองมาทำคลิปง่ายๆ แล้วก็รอรับรายได้จริงๆกันทุกคนนะครับ หลายคนเมื่อเปิดโหมดมืออาชีพ แล้วก็ทำคลิปได้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็สงสัยว่าเราจะได้ส่วนแบ่งจาก Facebook ที่เขาแบ่งค่าโฆษณาให้เราหรือยังนะครับ หรือว่าเราจะสามารถเช็คได้ยังไงว่า Facebook เขาแบ่งค่าโฆษณาให้เราแล้วนะครับนะฮะวันนี้ผมก็มีวิธีการเข้าไปเช็คง่ายๆนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ง่ายๆ ลองเข้าลองเข้าไปดูตามวิธีนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะครับ Facebook เขาก็จะมีแดชบอร์ดมืออาชีพให้เรานะฮะเราก็โดยให้เรากดไปที่ปุ่ม Home นะครับหรือว่าปุ่มรูปบ้านนั่นเองนะครับ ต่อมาครับให้กดที่รูปกราฟแท่งสามแท่งตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกสถิติต่างๆที่เราทำได้นะครับว่าเรามีผู้ตามเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าถึงเท่าไหร่ รวมทั้งมีคนดูกี่คนนะครับในคลิปต่างๆ สาม มาที่ตรงเครื่องมือครับเขาก็จะมีแท็บการสร้างรายได้นะฮะมียอดเงินที่ได้ ตัวจัดการความเห็น ศูนย์โฆษณา และก็เครื่องมือการมีส่วนร่วมของแฟนๆนะครับ ข้อที่สี่ครับมาดูที่การสร้างรายได้นะครับ เราก็มาดูว่าอันไหนที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ดูดูตรงที่เครื่องมือของคุณนะฮะ อันไหนที่พร้อมแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับ อย่างของผมนี่ก็มีดาวนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีสักบาทนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครให้ดาวมาสักดาว <laughs> นะครับ ส่วนข้อที่ห้าครับ มาบรรทัดต่อมาก็เขาจะบอกเขาจะเขียนว่าตรงนี้นะฮะ not yet eligible นะครับ หรือว่ายังไม่มีสิทธิ์นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่ายังไม่มีสิทธิ์ ก็ ต่อมาก็มีโบนัสนะครับ มีโฆษณาใน stream แล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะฮะ ยังไม่มีสิทธิ์นะครับ ทั้งหมดนี้ที่ที่พูดมาก็คือยังไม่มีสิทธิ์ ส่วนคลิป reel นะครับ คลิป reel เท่าที่ทราบนะจากการที่ผมลองเช็คดูจากการที่สอบถามผู้รู้ต่างๆ เขาก็บอกว่าหากเรามีคุณสมบัติพร้อม เขาก็จะส่งข้อความมาให้เรากรอกนะครับ ให้เรากรอกเพื่อยืนยันที่เพื่อยืนยันการที่จะสร้างรายได้ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าต้องได้รับคำเชิญนั่นเองนะครับสำหรับคลิป reel นะฮะครับนั่นก็คือวิธีการง่ายๆนะครับในการที่จะลองไปเช็คดูนะครับสำหรับว่าใครที่ทำคลิป reel มาสักพักหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเดือนสองเดือนนะฮะเปิดโหมดมืออาชีพ แล้วก็ทำคลิป reel มาได้สักพัก ไปดูว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ หรือว่าคุณสมบัติของเรามีเท่าไหร่แล้วในการที่จะสร้างรายได้จาก Facebook นะครับนะฮะในขณะที่เรายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยอย่างผมก็เหมือนกันนะครับยังไม่สามารถสร้างรายได้ หรือว่า Facebook เขายังไม่ แบ่งส่วนแบ่งให้เรานะครับหน้าที่ของเราก็คือการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะฮะตอนนี้คลิปคลิปยาวเนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะตัดต่อลงคลิปยาวบ้างนะเพื่อที่จะได้ชั่วโมงการรับชมของคลิปยาวเนี่ยให้ ตรงกับเกณฑ์ของ Facebook เขาต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ คลิปติดตามนะครับ แล้วก็คลิกติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆนะฮะจากจากจากประสบการณ์นะครับที่ทำจากประสบการณ์ที่การทำคลิปนะฮะรวมทั้งการที่อยากจะทำคลิปง่ายๆ แล้วก็ลองมารอรับรายได้กันจริง ๆ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ